ใน track ที่สองนี้นะครับหลังจากที่เราเห็นต่อไปเราจะต้องทำการติดตั้งเจ้า X X เก้าพัน U X X เก้าพัน U นี่คือตระกูลเดียวกันกับ E Z นะครับนะถ้า E Z สองพันหนึ่ง สองพัน อ่า สองพันสิบเอ็ด และ สองพันสิบสาม เนี่ยก็จะเป็นตัวเดียวกัน เริ่มต้นนะครับเรานำสายตัวนี้ ยู เอส บี เสียบเข้าไป ที่ด้านข้างก่อนให้เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะครับนำสายตัวนี้เสียบเข้าไปในช่อง ยู เอส บี นะครับนะเอาเสียบ ยู เอส บี ให้หน่อยครับนะครับเสียบเข้าไป ดูนะครับ พอผมเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วไฟสีแดงติดนะครับนะตัว driver นะครับนะจะถามหาหรือไม่ถามหาเราเราก็สังเกตดูก่อนถ้าไม่ถามหาไม่เป็นไร นะครับเรากดตัวนี้โอเคแล้วก็ปิดไปให้เรียบร้อยนะครับผมก็ปิดไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับนะผม close โปรแกรมไปเพราะว่าตัวนี้เป็น Windows เซเว่น เริ่มต้นที่ My Computer คลิกขวานะครับของเมาส์นะเสร็จเรียบร้อยแล้วมา Property ต่อจากนั้นมา Device Manager คลิก Device Manager นะครับนะ เรามาดูซิว่าตัวนี้เครื่องหมายตกใจของเราคือตัวไหนนะครับนะ เราก็ดูก่อนเปิดเปิดเปิดนะครับนะเรามาดูนี่ครับเครื่องหมายตกใจอ๋อเครื่องหมายตกใจมีไหม เดี๋ยวนะครับนะไม่อ๋อตัวนี้มาแล้ว X F เก้าพัน U นะครับ X F เก้าพัน U นะครับกรณีที่ driver สมมุติไม่มีนะครับ ผมทำการลบออกก่อนสักนิดหนึ่งนะครับตัวนี้มันมี นะครับนะผมลบทิ้งก่อนนิดหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับนะผมลบทิ้งก่อน นะครับ นะครับนะลบทิ้ง นี่นะครับนะผมลบทิ้งก่อนนะครับนะสมมติมาผมไม่เอา นะครับเดี๋ยวหลายๆคนนะครับนะปึ๊บนะครับเขาจะถามหานะครับนะผมสแกน นะครับนะผมจะอีกครั้งหนึ่ง อันนี้กรณีเพื่อนสมาชิกบางท่านลงเครื่องใหม่ๆแล้วอาจจะไม่มี driver นี่ครับเขาจะถามหา driver นะครับนะ ฉะนั้น driver ตอนนี้ปั๊บอ๋อมันทำไมมันเจอกันนักกันหนาเนี่ยนะครับนะ ฉะนั้นตัวนี้ driver ขึ้นมาเขาบอกว่าเจอ มันฉลาดเกิน นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะ change นะครับนะ เราจะ change driver นะครับนะเราก็สามารถที่จะ scan for hardware for change นะครับนะเอา change ไม่ได้เสร็จปุ๊บผม property ก่อน นะครับนะเหมือนเดิมโอ้มันเก่งไปหมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่ที่หา driver ไม่เจอนะครับให้เพื่อนสมาชิกมาดูตรงนี้นะครับนะกรณีที่ติดขัดนะครับไปที่ คอมพิวเตอร์ มาที่ไดซี มาที่ Program Files นะครับต่อจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับนะมาที่ Program Files ลงมาล่างสุดนะครับจะเจอ X F เก้าพัน U X F เก้าพัน U คลิก X F เก้าพัน U จะเจอ driver ของเราอยู่ที่นี่นะครับเราก็มาเอา driver ได้ นะครับมาเอา driver ได้ฉะนั้นที่ผมมาให้ดูนะครับข้อมูลของตัวนี้ทีวีก็อยู่นี่ ไอ ซี ดี วี ดี ก็อยู่ตรงนี้นะครับมีทั้งสองตัวเลยนะครับเลือกเอาได้เลยฉะนั้นการค้นหาข้อมูลตัวนี้จึงง่าย นะครับอ่ะผมปิดโปรแกรมไป ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับค่อยๆดูไป ผมใส่เข้าไปไฟติดแล้วนะครับ double click นะครับนะผม double click นะครับนะ double click เปิดโปรแกรมขึ้นมาจะไม่มีการฟ้อง error ใดๆทั้งสิ้น ต่อจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะผมจะทำการเลื่อน Language นะครับนะไปที่อังกฤษก่อนจะได้ง่ายนิดหนึ่งจะได้ง่ายนิดหนึ่งนะครับต่อจากนั้นเสร็จปุ๊บเริ่มเลือก ของทีวีก็มา สอง สี่ ซี เลือกไปที่ default นี่ให้มาที่ เอส ที Thomson นะครับ ไปที่ สอง สี่ ซี สัก หนึ่ง หก นะครับต่อจากนั้นเราโหลดโปรแกรมออกมาดูซิซึ่งผมจะมีไฟล์บอกนะครับครั้งแรกมันจะอยู่ Document ให้ทำการคลิกด้านข้างตัวนี้ เลือกมาที่ Drive C นะครับต่อจากนั้นไปที่ Program Files นะครับแล้วดึงตัวนี้ลงมาล่างสุดชวบเข้าไปให้จะเจอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้าพัน ยู เรียกเข้าไปใน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้าพัน ยู จะเจอข้อมูล EPROM ที วี เรียกเข้าไปในทีวีทีนี้เลยเป็นฝูงเลย นะครับนะยกตัวอย่างเข้าไปดู Panasonic เรียก Panasonic ขึ้นมาสักรุ่นหนึ่ง จัดไปนะครับนะข้อมูลจะก็จะเข้ามานะครับนะต่อจากนั้นเราก็แฟดตามคลิปวิดีโอการโปรแกรมต่อไป นี่คือการใช้งาน เอ็กซ์ เอฟ เก้าพัน ยู นะครับที่เพื่อนสมาชิกซื้อไปนะครับนะต้องขอขอบคุณมากๆติดขัดการใช้งานนะครับโทรปรึกษาผมได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สาม สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ นะครับฉะนั้นก็ขอฝากนะครับถ้าเพื่อนสมาชิกใช้ ไลน์ แอปพลิเคชันอยู่ก็ search ไอ ดี ผมได้ใช้เบอร์โทรเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สาม สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ ยินดีตอบปัญหาเพื่อนสมาชิกนะครับเกี่ยวกับการใช้งานของ เอ็กซ์ เอฟ เก้าพัน ยู ครับ